สวัสดีวันพฤหัสจ้าทุกคน วันนี้มีดอกไม้สวยๆมาฝากเพื่อนๆนะจ๊ะ งามเนาะค่ะน้องดอกไม้ สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีจ้า พี่นุ่นไปหาหมอเพิ่งกลับมาจ้ะ เพราะว่าไอเป็นหวัดเรื้อรังนะจ๊ะบ่หาย พี่นุ่นเป็นมาหลายปีแล้วค่ะ ก็พยายามรักษาแต่ว่าก็มันก็ยังบ่ดีขึ้นเนาะค่ะ ก็วันมื้อนี้ก็เลยได้ไปตรวจ คุณหมอก็เลยให้นัดไปเจาะเลือดเนาะค่ะว่าอาจจะเป็นภูมิแพ้แบบเราแพ้สารอาหารหรือว่าพวกน้ำหอม พวกสบู่ เอาครัวซองมาให้เพื่อนๆเบิ่ง <laughs> เป็นตาแซ่บตาแซ่บครัวซองชิ้นใหญ่ๆเลยจ้ะ ชิ้นนี้ก็ประมาณ เอ่อ น่าจะเกือบเกือบหนึ่งยูโรนะจ๊ะเนาะ ยูโรหนึ่งก็ประมาณสามสิบ สามสิบห้าบาทจ้ะ ก็ตีเป็นโลดหนึ่งยูโร เพราะว่ามันประมาณแปดสิบเซนต์นะจ๊ะ ก็ประมาณสามสิบบาทจ้ะ ชิ้นนี้สามสิบบาท พี่นุ่นมากินครัวซองจ้ะ กัวอ่ากินครัวซองกับกาแฟร้อนๆนะคะเนาะ เข้ากันดีดีช่วงนี้บ้านเฮาฝนตกนะคะเนาะ หลายจังหวัดก็น้ำท่วม ก็จั่งใดก็ขอให้ปลอดภัยเด้อจ้ะเด้อ ได้เบิ่งข่าวอยู่ก็ส่งกำลังแรงใจให้ทุกคนเนาะค่ะ บ่ว่าเกาหลีใต้ก็พายุเข้าเนาะจ้ะเนาะ ก็เห็นแล้วก็ตะลุโตนสงสาร ขอให้ทุกคนปลอดภัยจ้า ขอให้น้ำก็อย่าท่วมหลายไปกว่านี้เถาะ คนที่ว่ากลับไปเมืองไทยช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่แย่เลยเนาะค่ะเนาะ จะจะได้ไปเที่ยวก็ไปเจอภาวะน้ำท่วม อ่า พี่นุ่นก็จะกลับคือกันจ้ะ แต่ว่าจะกลับประมาณเดือนพฤศจิกายน ก็คงจะบ่มีผลจากน้ำท่วมเนาะจ้ะเนาะ ก็ขอให้แบบฝนหยุดตกเนาะค่ะ สงสารชาวนาเนาะ ต้นข้าวต้นอิหยังก็น้ำท่วมหลายเนาะค่ะ เสียหายกันหลาย นุ่นก็ <laughs> มาให้กำลังใจเพื่อนๆเนาะจ้ะเนาะ ก็บ่มีหยังช่วยหยังบ่ได้จ้ะ เราได้แต่ส่งกำลังแรงใจให้ทุกคนปลอดภัยเนาะจ้ะเนาะ กาแฟร้อนๆจ้ะกับครัวซองเข้ากันดีดี ถ้าได้ไปช้อปปิ้งพี่นุ่นก็สิซื้อมาประจำเจ้าครัวซอง เราบ่ได้กินทุกมื้อเนาะจ้ะ ก็พยายามอยู่บ่ให้ บ่กินหลายจ้ะก็ย้านน้ำหนักขึ้น เพราะว่า เป็นวัยที่อ่า วัยทองอะจ้ะน้ำหนักช่วงนี้จะขึ้นง่าย ถ้าเราบ่รู้จักควบคุมก็ รับรอง โรคอ้วนถามหาแน่นอนจ้ะ แต่ว่าก็บ่ได้ซีเรียสปานนั้นดอกจ้ะ ก็อายุหลายแล้วนะจ้ะเนาะอยากกินหยังเราก็กิน แต่ว่าก็เราให้กินในในปริมาณที่ว่า อ่าพอดี ก็ให้ดูแลร่างกายนำถ้าอ้วนหลายก็ไปมีหลายโรคนะคะเนาะป่วยบ่สบาย เราก็ดูแลกันไป อันใดที่เรากินมันก็ส่งผลกับร่างกายเราเนาะจ้ะเนาะ มาทักทายให้กำลังใจเพื่อนๆจ้าสำหรับคลิปนี้พี่นุ่นบ่มีอิหยังดอก เอาครัวซองมาอ้างซื่อเอามาให้เบิ่งให้พี่น้องอิจฉาซั้นดอก ก็ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยจ้าที่เข้ามาชมแล้วก็กดติดตามให้พี่นุ่น ขอให้ทุกคนอ่า สุขภาพแข็งแรงนะจ๊ะอันใดบ่สำคัญก็คือบ่สำคัญเท่าสุขภาพนะจ๊ะเนาะเงินทองนี่ถ้าเราบ่มีร่างกายแข็งแรงมันก็หาเงินบ่ได้เด้จ้ะสำคัญที่สุดก็คือร่างกายของเราสุขภาพจิตสุขภาพกายสำคัญที่สุดนะจ๊ะเนาะ ถ้ามันดีมันก็หาเงินได้จิตใจก็เบิกบานมันก็สิตามมาเองเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็เอามาทักทาย กับเพื่อนๆนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้พี่นุ่นก็ฝากไว้แค่นี้จ้าสวัสดีค่ะ